สวัสดีค่ะ นานาพาเพลินวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำปลาทูทอดเครื่องกันนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้นะคะ ปลาทู2ตัว เครื่องแกงเผ็ดใต้2ช้อนโต๊ะ กะปิ1ช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดหั่นซอย2ช้อนโต๊ะ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นซอย1ช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงนะคะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บเศษ1/4ช้อนโต๊ะ น้ำดื่มสะอาด7ช้อนโต๊ะ ปลาทูล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ดึงไส้ดึงเหงือกออกค่ะ แล้วก็บั้งปลาทูนะคะ เป็นแบบเฉียงๆนะคะ จากนั้นก็โรยเกลือป่นนะคะ บนปลาทูคลุกเคล้าให้ทั่วปลาทูนะคะ เวลาที่นำไปทอดจะช่วยให้ปลาทูไม่ติดกระทะนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่ปลาทูลงไปนะคะ เมื่อปลาทูสุกดีแล้วก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ ปลาทูสุกดีแล้วทั้งสองด้านนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักใส่จานพักไว้นะคะ ตักเอาเศษของปลาทูจากกระทะออกให้หมดนะคะ ใช้กระทะใบเดิมนะคะ ตั้งไฟให้ร้อน ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ 2ช้อนโต๊ะ กะปิ 1ช้อนโต๊ะ ผัดให้เครื่องแกงส่งกลิ่นหอมนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ประมาณ7ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้เครื่องแกงละลายเป็นเนื้อเดียวกัน ปรุงรสด้วยน้ำปลา1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บเศษ1/4ช้อนโต๊ะ ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากันดีกับเครื่องแกงนะคะ ใส่ใบมะกรูดหั่นซอย 2 ช้อนโต๊ะ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นซอย 1 ช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่ปลาทูที่เราทอดเรียบร้อยแล้วลงไปในกระทะนะคะ คลุกเคล้าให้เครื่องแกงเข้ากันกับเนื้อปลาทูนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยนะคะ รสชาติที่ได้ของปลาทูทอดเครื่องนะคะ จะมีความเค็มนำนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ รสชาติจะพอดีเลยค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ